ชิมนันทรสมเด็จพ,พระธาจารย์โตพมรังสีชยาสนากตาพุทธาเชตวามารังสวาหานังจะตูสัจจาสภาราสังเยปิวิงสุนาราสภาตันหังกราทยโยพุทธาทาวิสตินายกาสเพปฏิทิตาไมหังมัเถเกเต,เตมุนิสราสีเสปฏิติโตไมหังพุทโธทธโมทวิโรจเน สังโฆปฏิทิโตไม่หังอุเรสภะคุณากรรอาทเยเมอนุรุตโตสารีภุตโตจะทักขิเนสกุลทันโยปิติภาคัสมิงโมคัลลานจะว่ามมเกทักขิ่เนสวเนไม่หังอสงอนันทารหุรากัสปูจะมหานโมอุพาสุงวามโสตะเกเจสะโตปิติภาคัสมิงสุริโยวะปังกโรสิสินโนสิริสัมปโน โสพิโตมมนิปุงคโวกุมารกัสปูเทโรไมเหสิจิตวาทโกโสมหังวัเนีนิจังปฏิทาสิกุณากโรโคุณนออังคุลิมาโลจะอุปาลีนันทศิวลีเทระปัญจิเมชาตานราเตติลกามมะเสสสีติมหาเทระวิชิตาชินสาวกาเอตาสีติมหาเทระจิตาวันโตชิโนรัสา สารันตาสิระเตเชนะอังคมงังเคสุสันทิตาราตนังปุระตัวเซทักขิเนเมตสุตตะกังทัชชาังปัจจโตวาเซวาเมียงคุลิมาลกังขันธมุระปริตันจะอารานาติยสุตะกังอากาเซชะทนางอาเซเสสาปการาสันทิตา ชินานานาวรสังยุตตาสตปปการังคตะวตปิตาธิสัญชาตาพาหิรัชชตุปัถวะอเสสาวินยัญญันตุอนันตชินะเตชสะวสโตเมสกิเจนะสทาสัมพุทธปัญจเรชินะปัญจรามจัมเหวิหารันตังมีเถเลสทาปาลินตุมังสัพเพเตมหาปุริสสาสภา เจจีวันโตสุขโตสุรัคโขชินานุภาเวนะชิตูปัทโวธรรมานุภาเวนะชิตาริสังโฆสังฆานุภาเวนะชิตันตรยโยสัทธัมานุภาวะปาริโตจรามิชินปันชเรต อาหงสาสมาพินิมิตสาวุทันตังขีเมฆลังอุทิตโคระสเสนามารังธานาธิธรรมวิธินาชิตวามุนินโททันเตหะสาวุเตชะยมังคลานีมาราธิเรกามพิยุจิตสาพรติงโครัมปนาลวะกมาคมาททายะคังขันธีสุทันตวิธินาชิตวามุนินโททันเตชะสาวุเตชะยมังคลานี นราคิริงกชวราณติมาตะโูตังทาวชิจักขมัสนีวสุธารุนันตังเมตตัมภุสิกวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาพะตุเตชายมังคะลานีอุกิตาคขมติหัตสุธารุนันตังทาวันติโยชนะปะทังคุลิมาละวันตังอิทีพิสังหตมโนชิตวามุนินโทตันเตชะสาพะตุเตชายมังคะลานิ กตวานะกถมุตฺธารํนิวะคปิณียาจินฺจายสุทฺธวจนํชนกายมจฺเจสนเตนโสมวิจินาชิตวามุนินฺโทสนเตชสาโภวตุเตชยมงฺคลานิ ัจังวิหายมติสัจจากวาทะเกตุงวาทาพิโรพิตมะนังอติอันทภูตังปัญญาปฏิปชฉลิตโตชิตวามุนินโทตันเตชะสาวะตุเตชยมังคลานีนันโทปนันทะพุชคังวิพุทังมเหติงพุเตนะเถระพุชเกนัทมาปยันโตยทูปะเทสาวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาวะวะตุเตชยมังคลานี ทุขหาทิฏฐิพุชเชนะสุทัตถะทางพระมังวิสุทธิชุติมิฏิประกาพิทานังญานาคเทนวิถินาชิตวามุนินโดตันเตสสาปตุเตสยามังคลานีเอตาปิพุทธสยามังคลาตัคตาโยวาจโนทินาทินสลลเตมตันทีตวานเนกวิวิธานิจุปทวานิโมคัง สุขังอาิกเมยยานรสปัญโยมหากาุนิโกนาโทยตายะสัพปะปานินางปุเรตวาปารามีสาปัตโตสัมโพธิมุตมงเอเตนสัจวัชเชนหนตุเมชยามังขลังชยันตัวโพธิยามูเลสักยานางนันทิวัตโนยอวังตะวังวิชโยโอหิชยัสุชยามังคะเลอปรา ชิตาปันลังเกสีเสปทาวิปุคาเรพิเสเกสาพะพุทธานังอคัปปตโตปมวนทติสุนาคาตังสุมังคลังสุปาปาตังสุหุติตังสุขโนสุโหโตจัสุยตังพระมจาริสุปักากินังกายากรรมังวาจากรรมังปักากินังปักากินังมโนกรรมังปณิทีเตปักขกินาปักขกินานิลักตวานลรพันตเต ปาทักขิเนภาวัต <people> <from> ุัพมังคารังละขันตุสัพเทวตาสัพพุทธานุภาเวนะสัทธาสดเทียพระวันตุเตพระวตุศพพมังคารังละขันตุสัพเทวตาัพธรรมานุภาเวนะสัทธาสเทียพระวันตุเตภรวตุศพมังคารังละขันตุสัพเทวตา สัพสังฆานุภาเวนัสทาโสตรภวันตุเตสาธุญาเทวตาสันติวิหารพระวาสิณีทูปเอกเรโพธิคเรตหิงตหิงตาธรรมะทานีนะภวันตุปูชิตาโสทิงกรุนเตธาวิหารมันเถรเทราจมัชชา

มะวรังปฏิจเตสภีปิทุกขสสกโรตุสังขยังทาดุจีรังสตังทัมโมธรรมมัทราจะปุคัลาสังโฆโตุสัมโะวะอัฏฐายาหิตายา จะอเมระคตุสัทธโมสัพเพปิธรรมาจาริโนพุทิงสัมปะพุนยามะธรรมีอริยปะเวทิเตปสันนหูตุสัพเพปิปานิโนพุทธศาสเนสัมมาทารังปะเวชันโตกาเลเทวปวัตสตุวุทิภาวายะ ตัตานังสมิทังนิตุเมธนิมมาตาปิตาจอัตทระชังนิจังรกคันติปุตตะกังเอวังธรรมเมวเมนะราชาโนปชังรักขันตุสัพพทาบุตรทรงเทวดา ทุกขปัตตาจนนิทุกขพยาปัตตาจนนิพยาโสกปัตตาจนิิโสกะอุนตุสัพเภปานิโนเอตาวตาจะอเมเหสัมพะตังปุญญาสัมปะตังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพะสัมปติสิทธิยา ฐานังท่ทันตุสัทธายะสีลังละขันตุสัพพทาภาวนาพิระตาหุนตุขัดันตุเทวตาคตาสัเพพุทธาพระปตาปัจเจกานันจายังพลังอรหันตานันจเตชีนะระคั่งพันทามิสัพพโส หุนตูสัพพังสุมังคะลังละขันตูสัพพะเทวตาสัพพะพุทธานุภาเวนโสทธีหุนตูนิรันตรงหุ่นตูสัพพังสุมังคะลังละขันตูสัพพะเทวตาสัพพะธรรมานุภาเวนโสทธีหุนตูนิรันตรงหุนตูสัพพังสุมังคะลังละขันตูสัพพะเทวตา ข้าอนุภาเวนโสุทีมนตูนิรันตรรังด้วยอนุภาพแห่งสัจจะาที่ฐานอนุภาพแห่งความเพียรและอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์ พระสูตรพระปะริศและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสด,ดีจงมีแก่ข้าพเจ้านายสวัสดิศิลาครอบครัวของข้าพเจ้าขอให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าจงเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอถวยเทพเทวราทั้งหลายปวดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนและพระธรรมเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้า ไา้สวัสดิ์ทัศศีลาและครอบครัวของข้าพเจ้าและแอดมินผู้ดูแลทุกท่านและครอบครัวยอดเศรษฐีทุกๆท,ท่านวัตถุมงคลพระปิตายอดเศรษฐีเหรียญยอดเศรษฐีเหรียญไหว้ครู68ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิงสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยอนุภาพแห่งพระปริศจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทินสาธุสาธุสาธุ บก,กิจกรรมควเพียน5ครั้งที่19ประจำวันที่10ธันวาคุมศกรา2567สวัทธศิาลารหัส167